ขอเรียนเชิญคุณบัตร อัญเชิญเชิญเทียนส่งทั้งสองท่านครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านวิริยาสองท่านนะครับจุดเทียนยอด
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกสุนทร ขำคมกุล พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่ข้าม ทุกทุกคน ตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ด้วยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เป็นปีแห่งวาระมหามงคล ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระชนมายุเพียรมาประสบ ครบ แปดสิบเจ็ด พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบสอง พรรษา ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมยินดี ในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทั้งสองพระองค์ มีต่อพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย ตลอดระยะเวลายาวนาน จากพระราชกรณีทั้งปวง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททั้งสองพระองค์ ได้ทรงบำเพ็ญด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงกระทำพระวรกาย อเนกนานับประการ เพื่อบำรุงเพื่อทำนุบำรุงแผ่นดินสยาม ทรงสร้างขวัญและกำลังใจแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ด้วยพระราชฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาและพระกรุณาธิคุณ มีพระอริยภาพ ปณิธานแน่วแน่มั่นคง ในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาราษฎร์ พระองค์ได้ทรงพระราชดำริโครงการต่างๆอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่แผ่นดิน ทรงเป็นศาสนูปถัมภกพุทธศาสนา ให้คงดำรงอยู่คู่ประเทศชาติ นับว่าเป็นบุญของปวงชนชาวไทย ที่ได้เกิดมาภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์โดยทั่วหน้า เนื่องในโอกาสเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาของของพระองค์ จะเวียนมาบรรจบ ศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตท่านกล่าวตามข้าพเจ้า ขอเดชะ
ขอเดชะ
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
กล่าวชื่อนามสกุล
นาย
พลเอกสุนทร จันทรกุล ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ประกาศความสมานฉันท์
ประกาศความสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย
และอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพ
และอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพ
ได้โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล
ได้โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล
ให้ทั้งสองพระองค์
ให้ทั้งสองพระองค์
ทรงพระเจริญสิริสวัสดิมงคล
ทรงพระเจริญสิริสวัสดิมงคล
ให้เกียรติคุณแผ่ไพศาล
ให้เกียรติคุณแผ่ไพศาล
ทรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์
ทรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด
ๆมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด
ๆขอจงสำเร็จผล
ๆขอจงสำเร็จผล
ดังพระราชฤทัยปรารถนา
ดังพระราชฤทัยปรารถนา
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ
ของแผ่นดินและปวงชนชาวไทย
ของแผ่นดินและปวงชนชาวไทย
ตราบชั่วนิรันดร์กาล
ตราบชั่วนิรันดร์กาล
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย สุดรบบรมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกลิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญรา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย สุดรบบรมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีศักดิ์เกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญรา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ